ตุ๊กเดือนเต็มไม่เคยทอดทิ้งเพื่อนรัก ตุ๊กเดือนเต็มไม่เคยทอดทิ้งเพื่อนรัก ลินดาค้าธัญเจริญ วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคลากร ผู้เป็นที่รักอีกครั้งเมื่อล่าสุดตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม โพสต์ข้อความแจ้งว่าการจากไปไม่มีวันกลับของลินดาค้าธัญเจริญอดีตนางเอกและนางแบบสาวชื่อดัง โดยเนื้อหาของโพสต์ดังกล่าวตุ๊กเดือนเต็มได้บอกเล่าถึงความรักความผูกพันตลอดระยะเวลากว่า สิบแปด ปี ที่เธอและลินดาค้าธัญเจริญมีร่วมกันทั้งยามสุขยามทุกข์เป็นดั่งเพื่อนแท้ หาลัยรักลินดาค้าธัญเจริญ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเราต่างเดินทางผ่าน ช่วงเวลาที่สวยงาม ช่วงเวลาที่ทุร้อนผ่านร้อนผ่านหนาว จนถึงก้าวสุดท้ายของชีวิต ลินดาเพื่อนรักได้เดินทางผ่านทุกสิ่งดังกล่าวมาแล้ว อย่างสวยสง่างามในวันที่ลินดามีชื่อเสียง เป็นดาราอันดับหนึ่งของประเทศ ลินดาสวยเก๋ที่สุดเป็นที่รักของทุกคน จนถึงวันนี้ลินดาก็ยังสวยที่สุดใบหน้าอิ่มสวย ไม่มีเปลี่ยนแปลง ก้าวสุดท้ายในโลกมนุษย์ของดาดยูลงแล้ว ขอให้ก้าวใหม่ของดาเดินทางสู่ภพภูมิที่สวยงามในโลกใบใหม่ ที่พวกเราต่างต้องเดินทางไปถึงด้วยกันทุกคน ขอบคุณดาเพื่อนรักและขอบคุณสวงสวรรค์ที่อนุญาตให้ตุ๊กได้ทำหน้าที่เพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตรต่อกันตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีเต็ม จนวันสู่หนึ่งท้ายของชีวิตรัก และระลึกถึงลินดาเพื่อนรักเสมอ ขณะเดียวกันทางด้านของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอาทิอั๋นภูวนาถ ท็อปดารณีนุช ทีวณิชนันทาดา รอนภัทรพลและอื่นๆต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความหาลัยอย่างสู่หนึ่ง ซึ่งต่อการจากไปกันอย่างต่อเนื่อง ลินดาค้าธัญเจริญชื่อเล่นดาเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นนักแสดงนางแบบชาวไทยมีผลงานสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง แก้ว ของเปียก โปสเตอร์ แสดงร่วมกับทูลหิรัญทรัพย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และผู้หญิงคนนั้น ชื่อบุญรอดจากบทประพันธ์ของโบตันกำกับโดยวิจิตร คุณาวุฒิ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และมีผลงานด้านการละครและเดินแบบมาต่อเนื่อง ผลงานส่วนใหญ่เป็นงานด้านละคร ตลอดเวลาที่ผ่านมายังมีเพื่อนรักอย่าง ตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุล ที่คอยมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง ไม่ห่างแม้เวลาจะผ่านล่วเจเลยมานานกว่าสิบกว่าปีแล้วก็ตาม